เงินบำนาญชราภาพประกันสังคม รายเดือน คิดอย่างไร มาดูวิธีคิดแบบง่ายมากๆ เมื่อท่านดูคลิปนี้จบ สวัสดีครับ ท่านผู้ชมท่านผู้ฟังทุกท่านครับ เงินประกันสังคมที่ทุกท่านเก็บทุกๆเดือน บริษัทสมทบให้ท่านทุกเดือนเช่นกัน ได้รับเงินคืนทุกบาททุกสตางค์โดยเฉพาะเงินบำนาญชราภาพรายเดือน ที่จะได้รับตามเงื่อนไขที่สำนักงานประกันสังคมกำหนด คิดอย่างไร คิดแบบง่ายมากๆ หากท่านมาทำความเข้าใจ หากดูคลิปนี้จบ ท่านคิดเงินบำนาญชราภาพรายเดือนได้เลยนะครับ มาทำความเข้าใจกันนะครับ และที่สำคัญหากท่านชื่นชอบคลิปนี้ อย่าลืมนะครับ กดไลค์กดแชร์ เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับ ที่สำคัญเลยนะครับ กดแชร์ให้กับเพื่อนพี่น้อง ผู้ประกันตนด้วยนะครับ และอย่าลืมนะครับ กดติดตามกด Subscribe หากท่านกดติดตามกด Subscribe ท่านจะได้รับชมคลิปที่เป็นประโยชน์ของช่องได้เลยนะครับ มารับชมวิธีการคิดเงินบำนาญชราภาพกันได้เลยนะครับ มาทำความเข้าใจเรื่องเงินบำนาญชราภาพจากสำนักงานประกันสังคม ที่ทุกๆคนจะได้รับกันนะครับ ท่านต้องทำความเข้าใจท่านต้องทำตัวเลขเฉลี่ย หกสิบ เดือน และ หนึ่งร้อยแปดสิบ คูณด้วย ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ไว้นะครับ ท่านต้องไว้เลยนะครับ ประกันสังคมได้กำหนดสูตรการคิดเงินบำนาญชราภาพของสำนักงานประกันสังคมไว้ โดยให้นำเงินเดือนเฉลี่ย หกสิบ เดือนสุดท้าย หรือเงินเดือน ห้า ปีย้อนหลัง ก่อนอายุครบ ห้าสิบห้า ปีบริบูรณ์ และไม่ได้เป็นผู้ประกันตน มาตรา สามสิบสาม มาตรา สามสิบเก้า แล้วนำมาคิดหาฐานเงินเดือนที่ตั้งต้นคำนวณจำนวนเปอร์เซ็นต์ที่สำนักงานประกันสังคมกำหนด เมื่อท่านส่งเงินสมทบครบ หนึ่งร้อยแปดสิบ เดือน คูณกับจำนวนเปอร์เซ็นต์เริ่มต้นของสำนักงานประกันสังคมตั้งไว้อยู่ที่ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นั่นเอง ท่านจึงจำเป็นต้องทำความเข้าใจตัวเลขเฉลี่ย หกสิบ เดือน และตัวเลข หนึ่งร้อยแปดสิบ เดือน และตัวเลข ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นั่นเอง หากท่านมาดูตาราง ด้านล่าง ที่ให้ไว้ตัวอย่าง ตัวเลข หนึ่งหมื่นห้าพัน บาทคูณด้วย ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นั่นหมายความว่า ท่านที่มีเงินเดือนเกิน หนึ่งหมื่นห้าพัน บาท ทางสำนักงานประกันสังคม เขาจะคิดเงินเดือนไว้สูงสุด แค่ หนึ่งหมื่นห้าพัน บาทเท่านั้น เพราะว่าฐานเงินเดือนประกันสังคมกำหนด ไว้เพียงแค่ หนึ่งหมื่นห้าพัน บาทนั่นเอง ถึงแม้ว่าท่านจะมีเงินเดือน สองหมื่น บาท สามหมื่น บาท สี่หมื่น บาทก็ตาม จะคิดฐานเงินเดือนที่สำนักงานประกันสังคมกำหนด ไว้แค่ หนึ่งหมื่นห้าพัน บาทเท่านั้น ซึ่งตรงนี้ คิดง่ายเลยครับ หากท่านมีเงินเดือน เกิน หนึ่งหมื่นห้าพัน บาทย้อนหลัง ห้า ปี หรือย้อนหลัง หกสิบ เดือน ท่านจะได้ตัวเลขเงินเดือนเฉลี่ยก็จะเท่ากับ หนึ่งหมื่นห้าพัน บาทนั่นเอง ซึ่งหากคิดตามสูตรการคิดเงินบำนาญชราภาพรายเดือนที่สำนักงานประกันสังคมกำหนด ก็จะนำเงินเดือน หนึ่งหมื่นห้าพัน บาท คูณด้วยค่า ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เริ่มต้น ที่ประกันสังคมกำหนด ท่านจะได้รับเงินบำนาญชราภาพรายเดือนเท่ากับ สามพัน บาทต่อเดือนเริ่มต้น แต่หากว่าท่าน ส่งเงินสมทบครบ สิบสอง งวด หรือ สิบสอง เดือน ท่านจะได้บวกจำนวนเปอร์เซ็นต์เพิ่มขึ้น เท่ากับ หนึ่งจุดห้าเปอร์เซ็นต์ ต่อการส่งเงินสมทบครบ สิบสอง เดือน หรือ สิบสอง งวดนั่นเอง หรือคิดกันแบบง่ายๆ ท่านนำเงินเดือน หนึ่งหมื่นห้าพัน บาท คูณด้วย หนึ่งจุดห้าเปอร์เซ็นต์ ท่านมีเงินบำนาญชราภาพรายเดือนเพิ่มขึ้นบวกเพิ่มขึ้นปีละ สองร้อยยี่สิบห้า บาทต่อปีนั่นเอง ตามตัวอย่างหากท่านส่งเงินสมทบ ครบ หนึ่งร้อยแปดสิบ เดือน เกิน หกสิบ เดือน หรือมากกว่า ห้า ปี จาก หนึ่งร้อยแปดสิบ เดือน ท่านจะได้รับเงินบำนาญชราภาพเพิ่มขึ้น ต่อปี สองร้อยยี่สิบห้า บาทต่อปี เมื่อคูณ ส่งเงินสมทบ ห้า ปี ท่านจะได้รับเงินบำนาญเพิ่มขึ้นเท่ากับ หนึ่งพันหนึ่งร้อยยี่สิบห้า บาท ท่านได้รับเงินบำนาญชราภาพ ทั้งหมด สี่พันหนึ่งร้อยยี่สิบห้า บาทนั่นเอง ซึ่ง สองร้อยยี่สิบห้า บาท มาจากไหน ก็มาจาก หนึ่งหมื่นห้าพัน บาทคูณ หนึ่งจุดห้าเปอร์เซ็นต์ นั่นเอง หากมาดูตัวอย่าง หากมาดูตาราง ต่อไป ท่านมีเงินเดือนเฉลี่ย หกสิบ เดือนย้อนหลัง ห้า ปี ก่อนอายุครบ ห้าสิบห้า ปี ความเป็นผู้ประกันตน สิ้นสุดลง ท่านมีเงินเดือนเฉลี่ย หนึ่งหมื่นสี่พัน บาท เงินเดือนเฉลี่ยของท่านก็จะเท่ากับ หนึ่งหมื่นสี่พัน บาท นำมาคูณ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ท่านจะได้รับเงินบำนาญชราภาพรายเดือนเท่ากับ สองพันแปดร้อย บาทต่อเดือน และเมื่อท่านส่งเงินสมทบครบ สิบสอง งวด ก็จะทำให้ท่านมีเงินชราภาพต่อปี เท่ากับปีละ สองร้อยสิบ บาทต่อปีนั่นเอง ก็นำเงินเดือน หนึ่งหมื่นสี่พัน บาท คูณกับ หนึ่งจุดห้าเปอร์เซ็นต์ ต่อการส่งเงินสมทบครบ สิบสอง งวดกันนะครับ แต่หากว่าท่านส่งเงินสมทบต่อไปเรื่อยๆ ตามตัวอย่าง ท่านส่งเกิน หนึ่งร้อยแปดสิบ งวด เกิน หกสิบ งวด หรือเท่ากับ ห้า ปี ท่านจะได้รับเงินบำนาญเพิ่ม เท่ากับ หนึ่งพันห้าสิบ บาท เมื่อรวมกันแล้ว ท่านจะได้รับเงินบำนาญชราภาพต่อเดือนเท่ากับ สามพันแปดร้อยห้าสิบ บาทต่อเดือนเลยทีเดียวนะครับ และหากมาดูตารางท้ายสุด ล่างสุด หากท่านมีเงินเดือนเฉลี่ย หกสิบ เดือนสุดท้ายย้อนหลัง ห้า ปี ก่อนอายุครบ ห้าสิบห้า ปีบริบูรณ์ ความเป็นผู้ประกันตนสิ้นสุดลง ท่านมีเงินเดือนเฉลี่ย เก้าพัน บาท ท่านก็นำเงินเดือนเฉลี่ยเท่ากับ เก้าพัน บาท มาคูณกับ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ท่านจะได้รับเงินบำนาญชราภาพรายเดือนเท่ากับ หนึ่งพันแปดร้อย บาทต่อเดือนเริ่มต้น แต่หากว่าท่านส่งเงินสมทบครบ สิบสอง งวด ก็จะทำให้ท่านมีเงินชราภาพเพิ่มต่อปีเท่ากับปีละ หนึ่งร้อยสามสิบห้า บาทต่อปีนั่นเอง ก็นำเงินเดือนเฉลี่ย เก้าพัน บาท มาคูณ หนึ่งจุดห้าเปอร์เซ็นต์ ต่อการส่งเงินสมทบครบ สิบสอง งวดกันนะครับ แต่ถ้าหากว่าท่านส่งเงินสมทบต่อไปเรื่อยๆ ตามตัวอย่างท่านส่งเกิน หนึ่งร้อยแปดสิบ งวด เกินไป หกสิบ งวด หรือมากกว่าเท่ากับ ห้า ปี ท่านจะได้รับเงินบำนาญชราภาพ รวม ห้า ปีเท่ากับ หกร้อยเจ็ดสิบห้า บาท เมื่อรวมกันแล้ว ท่านจะได้รับเงินบำนาญชราภาพต่อเดือนเท่ากับ สองพันสี่ร้อยสิบห้า บาทต่อเดือนนั่นเอง เงินประกันสังคมไม่ได้หายไปไหน สรุปแล้วยิ่งท่านส่งมากท่านจะได้รับเงินชราภาพมากขึ้นเพิ่มขึ้นทุกปีนั่นเอง หวังว่าคลิปนี้น่าจะเป็นประโยชน์สำหรับใครหลายๆคนที่ติดตามรับชมคลิปนี้ และท่านจะคิดเงินบำนาญชราภาพเป็นเมื่อดูคลิปนี้จบ ท่านสามารถดูย้อนหลังดูวนไปเพื่อทำความเข้าใจกันได้นะครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ